สวัสดีครับ พบกับช่องมหัศจรรย์พันธุ์หมูดำนะครับผม ที่นี่ชากังราวบุรีฟาร์มนะครับ ตั้งอยู่ที่บ้านมอเจริญตำบลหินดาดอำเภอปางศิลาทองจังหวัดกำแพงเพชร ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้อัปเดตนะครับ ไม่ค่อยได้อัปเดต ไม่ค่อยได้ถ่าย หมูดำ2ตัวครับ สำหรับท่านที่เข้ามาชมใหม่นะครับ หมู2ตัวนี้คืออนาคตแม่พันธุ์ประจำคอกนะครับผม ก็จะเป็นสายพันธุ์เหมยซานผสมดูล็อกนะครับ แม่เป็น แม่พันธุ์เหมยซานร้อยนะครับ พ่อเป็นพ่อดูล็อกเลือดร้อยนะครับผม สองตัวนี้ก็ เป็นหมูดำเลือด200นะครับ ที่พี่ๆเขาแซวกันในกลุ่มเลี้ยงหมูป่าหมูดำ เพราะเป็นแม่พันธุ์เหมยซานเลือดร้อยกับพ่อดูล็อก เลือดร้อยนะครับ มันก็เป็นการผสมข้ามสายพันธุ์นะครับ เพื่อ เอาจุดเด่นทั้งสองสายพันธุ์มา พัฒนาครับผม จุดเด่นของ แม่พันธุ์เหมยซานก็คือให้ลูกดกนะครับ ให้ลูกดกกินง่ายนะครับ แล้วก็จุดเด่นของ สายพันธุ์ดูล็อกก็คือ เขาเรียกมวลกล้ามเนื้อมวลร่างกาย ก็จะใหญ่นะครับ ใหญ่แล้วก็ให้มวลเนื้อเยอะอะไรประมาณนี้ครับ เป็นกล้ามเนื้อที่เยอะ ก็จะเห็นเป็นสันเป็น มีกล้ามเนื้ออะไรบ้างครับ เพราะสายพันธุ์เหมยซานจริงๆแล้วก็จะ กล้ามเนื้อค่อนข้างไม่มากเท่าไหร่นะครับผม ก็เลย นำสองสายพันธุ์นี้มาพัฒนานะครับผม มาพัฒนาก็จะได้เป็น อนาคตก็จะเป็นแม่พันธุ์ประจำคอกนะครับผม แล้วก็กำลังนำเข้านะครับ กำลังนำเข้าพ่อพันธุ์เข้ามาเป็นพ่อพันธุ์สายพันธุ์เบิร์กเชียร์นะครับ เลือดร้อยเหมือนกัน ก็ตอนนี้ก็กำลังรอขนส่งอยู่นะครับผมก็ ถึงวันนี้ก็ตั้งแต่วันที่เขาคลอดถึงวันนี้ก็ได้อายุ2เดือนแล้วครับผม แต่ก็ยังไม่มาถึงคอก รอขนส่งอยู่ที่แรกนัดกันเมื่ออาทิตย์ที่แล้วครับ ขนส่งไม่เข้าไปรับหมู ก็นำเข้าพ่อพันธุ์นะครับ เป็นสายพันธุ์เบิร์กเชียร์ก็ เป็น ก็นำเข้ามาไกลอยู่ครับ จากภาคอีสาน จากจังหวัดสุรินทร์ ต้องขอขอบคุณ ฟาร์มหมูดำเมืองช้างนะครับผมพี่มนชัยนะครับ ก็ แบ่งสายพันธุ์ดีๆให้เอามาเลี้ยงนะครับผมก็เป็นฟาร์ม หมูเบิกเชียร์ ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับผม ฟาร์มหมูดำเมืองช้างนะครับผมก็ฝากเข้าไป ติดตามรับชมพี่เขาได้นะครับผมก็เขาก็เลี้ยงหมูดำเบิกเชียร์มาตั้งแต่แรกๆนะครับ ก็รอขนส่งอยู่ครับรอขนส่งอยู่ว่า จะเข้าไปรับหมูให้ได้ตอนไหน หมูดำ2ตัวนี้ที่เห็นอยู่นี่ก็อายุ3เดือนนะครับเข้า4เดือน ก็ใกล้จะได้4เดือนแล้วก็ น้ำหนักก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าสักประมาณเท่าไหร่สัก20บวก30บวกประมาณนี้นะครับ อายุ3เดือนกว่าจะ4เดือนแล้วครับผมก็ คงจะเลี้ยงไปเรื่อยๆครับจนกว่าจะ สมบูรณ์จริงๆประมาณสัก8เดือน9เดือนหรืออาจจะเป็นปีนะครับผมเดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวก็ดูตัวผู้ด้วยว่า จะพร้อม ผสมตอนไหนเดี๋ยว ตัวผู้ก็ตอนนี้ก็ยังได้ประมาณ2เดือนนะครับผมครบ2เดือน กำลังรอขนส่งมาอยู่ครับขนส่งไม่เข้ามา ขนส่งไม่เข้าไปรับหมูให้นะครับผมพอดีว่า น่าจะ ติดขัดเรื่องการขนส่งอยู่ แต่พี่เขาก็อัปเดตมาเรื่อยๆนะครับว่า รอขนส่งตอนนี้เขาก็ทำรังไว้ทำอะไร เตรียมพร้อมแล้วนะครับผม อนาคตก็ จะกลับมาจะมาเป็นพ่อพันธุ์นะครับประจำคอกที่จังหวัดกำแพงเพชร เดี๋ยวถ้าหมูมาแล้วก็จะอัปเดตให้ดูอีกทีนะครับผม ก็เป็นอาชีพเสริมนะครับสำหรับการเลี้ยงหมู ก็มีงานประจำทำอยู่แล้วนะครับผมสำหรับท่านที่รับชมหรือติดตามอยู่แล้วก็จะรู้ว่าผมมีงานประจำทำเลี้ยงหมูก็เป็นอาชีพเสริมสำหรับ เอาไว้เลี้ยงนะครับเลี้ยงในช่วงเวลาเช้านะครับเช้าแล้วก็ช่วงเย็นที่มีเวลาว่างจากการเลิกงานนะครับผม เลี้ยงหมู เลี้ยงหมูนี่ไม่ยากนะครับ แค่มีอาหารให้เพียงพอนะครับผมแค่มีอาหารให้เพียงพอสำหรับเขา ผมให้อาหารแค่2ช่วงเวลานะครับแค่ช่วงเวลาเช้าแล้วก็ช่วงเวลาเย็น ช่วงเวลาเช้าก็จะให้มากหน่อยนะครับผมแล้วก็ พอช่วงเวลาเช้าเขาก็จะอยู่ ตอนเช้าทั้ง อยู่ช่วงกลางวันก็ทั้งวัน เขาก็จะได้กินอย่างเพียงพอสำหรับช่วงเย็นก็แล้วแต่นะครับมีมากก็ให้มากมีน้อยก็ ให้น้อยนะครับมันก็ไม่เป็นไรเพราะเดี๋ยวก็มืดแล้วเขาก็นอน แต่ก็จะเน้นในช่วงเช้าช่วงกลางวันนะครับผมที่จะให้เยอะหน่อย ก็ฝากกดถูกใจกดติดตามนะครับ ช่องมหัศจรรย์พันธุ์หมูดำนะครับผมช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้อัปเดตให้ดู บ่อยนัก เพราะงานเยอะนะครับ วันนี้ก็คงจะประมาณนี้นะครับ ถ้าพ่อพันธุ์มาถึงก็ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่งแล้วกัน สำหรับวันนี้ก็ คงจะประมาณนี้นะครับผม สวัสดีครับ